รถของผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถสวนกัน
ค่ะ
นะครับก็เลยมีคำพูดที่ออกมาว่าขับรถตามมาทำไมซึ่งเขาก็ไม่ได้มีการขับรถตามหรือรู้จักกันมาก่อนนะครับแล้วก็ลงมาใช้อาวุธปืนยิงนะครับเราก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการมึนเมาสารเสพติด
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ เกิดจากความคึกคะนองด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เขาใช้อาวุธปืนอะไรยิงแล้วก็ยิงไปประมาณกี่นัดนะครับ
เบื้องต้นในที่เกิดเหตุเราพบปลอกกระสุนปืนสองนัดนะครับแต่ว่า อาวุธปืนชนิดเนี่ยในภาพกล้องวงจรปิดนั้นมันยังไม่ชัด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของปลอกกระสุนปืนทางกองพิสูจน์หลักฐานก็นำไปตรวจสอบอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับเห็นเขาเข้ามาที่วัดนี้เขาเข้ามาทำอะไรแล้วก็อยู่ๆเห็นมันมีข้อมูลว่ามาหาเรื่องกับคนในวัดนี้ด้วยเนี่ยจริงไหมฮะ
อ๋อไม่ครับ คือเบื้องต้นเนี่ยที่เขาเข้ามาเขาเขาเข้ามาทำบุญนะฮะคือผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาทำบุญมาถวายสังฆทานนะครับแล้วก็จังหวะที่กำลังจะกลับเนี่ยก็เลยคือเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยคือเขาเกิดอาการอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายเขานะครับจึงก่อเหตุขึ้นแต่ว่าที่เขามาเนี่ยคือเขามาทำบุญครับ
อืมคือหมายถึงว่าถวายสังฆทานเสร็จแล้วด้วยเหรอคะ
ครับมันมีข้อมูล
ใช่ใช่ครับทำบุญเสร็จแล้วกำลัง
เขามากับใครอะคะ
อันนี้เราไม่รู้ว่าเขามากับใครแต่แต่เขามาด้วยกันสองคนนะฮะในในรถด้วยกันสองคนเป็นเพื่อนกัน
ครับ มันมีข้อมูลว่าคนในวัดเนี่ยโดนผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยเอาปืนไปจ่อหัวด้วยอันนี้จริงไหมฮะ
อันนี้เดี๋ยวเราอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับว่ามีภาพกล้องวงจรปิดหรือว่ามีพฤติกรรมที่ไปล่าลานคนอื่นเพิ่มเติมอีกไหมนะครับถ้ามีการก่อเหตุเพิ่มเติมเราก็ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากการสอบถามพี่เสื้อสีขาวเมื่อกี้เนี่ยเขาให้ข้อมูลว่ายังไงครับเขาโดนกระทำยังไงบ้างไหม
ครับ อ่ายังยังสอบถามไม่ไม่ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนแล้วก็ไปสอบสอบสวนปากคำเขาที่โรงพักก่อนนะครับ
ค่ะผู้
เบื้องต้นเขาให้การว่ายังไงครับ
อ่าเบื้องต้นยังไม่ได้ให้การครับเพราะว่าเรา
ค่ะ
เพราะเหตุมันเพิ่งเกิดเนี่ยนะฮะแล้วก็เราก็
ผู้กำกับคะเห็นบอกว่ามีมีเข้ามาหาพระที่บวชใหม่ที่ชื่อมาร์คนี่เกี่ยวข้องยังไงไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบนะครับเพราะว่าคือที่เขามาทำบุญเขาอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันอาจจะรู้จักกับพระนะครับเราก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามีความเกี่ยวพันกันแบบไหนนะครับ
อืม
ขณะนี้สามารถระบุตัวผู้ก่อเหตุได้ยังครับว่าเป็นใคร
คือเราสามารถระบุตัวบุคคลได้แล้วนะครับแต่ว่า
เป็นใครครับท่าน
แต่ว่าขอปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมันมีผลกระทบต่อการสืบสวนนะครับแต่ตอนนี้เราทราบแล้วว่าตัวผู้กระทำความผิดเป็นใครนะครับ
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าเป็นเป็นพ่อค้าที่เคยถูกจับกุมมาแล้วก่อนหน้านี้
อันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปตรวจสอบก่อนนะครับว่า คือเรารู้ชื่อรู้นามสกุลรู้ที่อยู่แล้วนะครับแต่ประวัติการต้องโทษต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราเรายังไม่ได้ตรวจสอบถึงถึงขั้นนั้นนะครับ
ค่ะ อืมอืม
อันนี้พอจะสามารถแจ้งข้อหาอะไรได้บ้างไหมครับ
ตามพฤติการนะครับมีการกระทำที่อุกอาจแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะเข้าข่ายในส่วนของพยายามฆ่านะครับ
อืม
ซึ่งถ้ามีความผิดฐานอื่นหรือว่าการกระทำผิดที่ ไปกระทบกับคนอื่นนอกเหนือจากผู้เสียหายหลักเนี่ยเดี๋ยวเราก็พิจารณาเป็นจุดๆไปนะครับ
ออกหมายจับได้หรือยังคะ
หมายจับตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ถ้า รวบรวมพยานพยานหลักฐานครบแล้วก็คงสามารถออกหมายจับได้นะครับ
ยังพบเบาะคือเบื้องต้นเนี่ยเบาะแสน่าจะอยู่ยังไงไหมคะผู้กำกับ
ยังอยู่ในพื้นที่ไหมครับท่าน
เออยังอยู่ในพื้นที่ไหมหรือติดต่อใครได้บ้างไหมคะใกล้ตัวเขาอะ
อันนี้เดี๋ยวเราเราขออนุญาตตรวจสอบก่อนนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ย หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผู้ก่อเหตุก็ขับรถครับหลบหนีไปทางวัชรวัชรพลนะครับแล้วตอนนี้ก็พยายามประสานหน่วยหน่วยงานข้างเคียงพื้นที่ข้างเคียงนะครับ
ค่ะ
ว่ารถเคลื่อนที่ไปทางไหนยังไงแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการตรวจสอบ ในหลายจุดนะครับตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ขอก็ขอให้ถ้าผู้ก่อเหตุนะครับทราบนะครับได้ดูนะครับภาพข่าวตรงนี้นะครับก็ขอให้เข้ามามอบตัวนะครับ นะครับเข้ามามอบตัวดีกว่าที่เราจะออกหมายจับแล้วไปตามจับตัวนะครับ
ผู้กำกับคะพอบอกลักษณะของรถยนต์ที่พาหนีได้ไหมคะเผื่อใครที่เห็นรถคันดังกล่าวเนี้ยค่ะ
ครับ รถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนะครับเป็นรถยนต์ ยี่ห้อมาสด้านะครับน่าจะเป็นมาสด้าสองสีสีบอลเงินไอ้สีสีเทานะฮะ
ค่ะ
แต่หมายเลขทะเบียนเนี่ยยังยังตรวจสอบไม่ชัดนะครับ
อืมอืมเผื่อใครพบเห็นก็คือแจ้งแจ้งข้อมูลมาที่
ใช่ครับเผื่อใคร ได้ครับที่สน.คันนายาวได้เลยนะครับ
อืมถ้าพอรู้ตัวเขาจะสามารถระบุให้เขามีประวัติอะไรยังไงหรือเปล่าเห็นว่าเป็นคนในพื้นที่เหมือน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมที่ชัดเจนเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะให้ข่าวทาง พี่ๆไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดำเนินการต่อนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ที่ตอนที่มาทำสังฆทานเขามีอาการหรือยังหรือว่ายัง
อันนี้ยังไม่ได้สอบถาม
พุ่มกับโทษนะครับพุ่มกับขอชื่อขอชื่อหน่อยครับ
ทำสังฆทานนี่ทำกับเจ้าอาวาสหรือว่าพระรูปอื่นๆในวัด
อันนี้อย่า คือเขามาทำสังฆทานเนี่ยน่าจะทำกับ กับพระพระใหม่นะพระใหม่
พมะป่ะครับ
ผ้าใหม่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาต
แค่มาทำสังฆทานอย่างเดียวเหรอฮะเขาเป็นเพื่อนกันไหมครับพุ่มกับ
อันนี้เดี๋ยวขอขอไปตรวจสอบก่อนนะครับ
อืม
ครับขอบคุณนะครับทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นะคะท่าน ผู้กำกับจากสน.คันนายาวนะคะก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุค่ะเดี๋ยวอีจันนะคะจะขออนุญาตเล่าย้อนเหตุให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่บริเวณ วัด เราอยู่ที่บริเวณวัดหนองใหญ่นะคะซึ่งวัดหนองใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ได้รับข้อมูลมานะคะว่ามี กลุ่มชายนะคะมีชายสองคนค่ะมาก่อเหตุอุกอาจนะคะคือยิง นะไล่ยิงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะซึ่งเบื้องต้นค่ะยังไม่ได้รับรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะโดยที่เดี๋ยวเราจะไล่ย้อนไทม์ไลน์ให้ฟังนะคะคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็ตามภาพข่าวที่เห็นนะคะก็คือจะมี ผู้ชายคนหนึ่งนะคะถือปืนยาวเรียกว่า ประเภทปืนลูกซองสไลด์ค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่ง ค่ะก็มีการ ใช้ปืนลูกซองสไลด์นะคะไล่ยิงกับไล่ยิงรถชาวบ้านที่สัญจรบริเวณหน้าวัดหนองใหญ่แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมซึ่ง จากข้อมูลนะคะก็จะ ได้รับข้อมูลมาว่าผู้ก่อเหตุนะคะผู้กำกับสน.คันนายาวบอกกับเราว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยได้เข้ามาทำบุญถวายสังฆทานอยู่ที่วัดหนองใหญ่ค่ะซึ่งหลังจากถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะคะก็ ไม่รู้ว่าเกิดอาการคลุ้มคลั่งอะไรนะคะไม่รู้ว่า มีเหตุจูงใจอะไรที่ทำให้เขานะคะก่อเหตุ ใช้ปืนลูกซองสไลด์เนี่ย ขึ้นยิงค่ะ ซึ่ง ก็เมื่อสักครู่นะคะมีพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะบอกว่าเป็นคนแรกที่พบเจอกับผู้ก่อเหตุแล้วก็ มีการโดนปืนจ่อนะคะรวมถึงชี้หน้าแต่ว่าพยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวค่ะหลังจากที่เข้ามาที่กุฏิวัดนะคะ มาที่กุฏิวัดแล้ว นะคะก็ได้ก่อเหตุโดยการ ถือปืนลูกซองเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ขับรถออกไปจากวัดนะคะไปทางหน้าวัดค่ะโดยผู้ก่อเหตุมาสองคนขึ้นรถ รถเก๋งยี่ห้อ Mazda สีเทาดำนะคะน่าจะเป็น Mazda สองค่ะจากข้อมูลของผู้กำกับนะคะขึ้นรถเก๋งยี่ห้อ Mazda สีเทาดำออกไปบริเวณหน้าวัดค่ะแล้วระหว่างนั้นค่ะก็มีรถ กระบะคันหนึ่งนะคะมาส่งพวงหรีดมาส่งดอกไม้ที่งานศพที่วัดหนองใหญ่แห่งนี้นะคะกำลังเข้ามาเผชิญหน้ากันพอดีเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วมีผู้ก่อเหตุคนหนึ่งนะคะเดินลงมาจากรถค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้ นำปืนลูกซองสไลด์เนี่ยแหละที่เขาถือลงมาเนี่ยยิงไปยังรถกระบะคันที่สวนมาค่ะซึ่งเจ้าของรถนะคะเขาก็ได้รีบลงจากรถแล้วตอนแรกคิดจะหนีค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าหนีไม่ทันนะคะก็ได้ลงมายกมือไหว้ ยกมือไหว้นะคะจากภาพกล้องวงจรปิดที่ เห็นจากข่าวนะคะก็คือเจ้าของรถกระบะคันนั้นค่ะถอยหนีไปจนชนศาลพระภูมิแตกกระจายเลยค่ะคุณผู้ชมพอชนศาลพระภูมิแล้วก็คิดจะวิ่งหนีลงจากรถนะคะแต่ว่าน่าจะหนีไม่ทันค่ะก็เลยลงมายกมือไหว้ผู้ก่อเหตุนะคะอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลยค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นนะคะก็ มี คนที่ขับรถ คนที่ขับรถเก๋งอะค่ะขับวนมารับอีกทีนึงแล้วก็ขับออกจากพื้นที่ก่อเหตุไปนะคะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยว เราจะพาไปดูที่ก่อเหตุฝั่งที่ พบเจอกับรถกระบะคันที่มาส่ง ดอกไม้นะคะคุณผู้ชม ขออภัยนะคะเมื่อสักครู่ กล้อง อยู่ไม่นิ่งนะคะเดี๋ยวโอเคค่ะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูที่บริเวณที่ เรียกว่าเป็นถนนหน้าวัดหนองใหญ่ค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่ง ถนนนี้นะคะก็เป็นที่ที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดค่ะที่รถของผู้ก่อเหตุเนี่ยไป ประชันหน้ากับรถกระบะคันหนึ่งที่กำลังมาส่งดอกไม้นะคะแล้วก็ได้ ลงมาจากรถค่ะ ลงลงมาจากรถแล้วก็ ยิงใส่กับรถชาวบ้านที่สวนมาก็คือรถกระบะคันดังกล่าวนะคะประมาณสามนัดค่ะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูบริเวณหน้าวัดค่ะ ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมค่ะ ขออภัยนะคะเดี๋ยว ตอนนี้นะคะเหตุเกิดอยู่ที่บริเวณหน้าวัดบางใหญ่ค่ะเขตสายไหมกรุงเทพนี่เองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเล่าย้อนไทม์ไลน์กันใหม่นะคะก็คือจากที่พยานให้ข้อมูลเรามานะคะคุณผู้ชมผู้ก่อเหตุเนี่ยมากันสองคนเริ่มแรกเนี่ยมาทำบุญถวายสังฆทานอยู่ที่ วัดหนองใหญ่นะคะมาถวายสังฆทานเสร็จแล้ว ผู้กำกับสน.คันนายาวบอกกับเราว่าไม่รู้ว่ามีเหตุอะไรดลใจให้เขา ก่อเหตุยิงปืนขึ้นมานะคะหลังจากที่ถวายสังฆทานเสร็จแล้วค่ะ โดยที่ หลังจากถวายสังฆทานเสร็จแล้วเนี่ยก่อเหตุยิงปืน ลูกซองสไลด์อยู่ที่ อยู่ที่บริเวณวัดหนองใหญ่นะคะแล้วก็มีการขับรถออกมาหน้าวัดค่ะหน้าวัดก็คือถนนเส้นนี้ค่ะคุณผู้ชม บริเวณนี้เลยค่ะขับรถออกมาจากหน้าวัดฝั่งนี้ค่ะคุณผู้ชมรถเก๋งสีเทาดำนะคะยี่ห้อ Mazda สองค่ะ ขออภัยนะคะวัดหนองใหญ่ค่ะก็ขับรถออกมาจากวัดหนองใหญ่นะคะมาที่ถนนเส้นนี้แล้วก็ไปพบกับรถกระบะที่มาส่งดอกไม้ค่ะมาส่งดอกไม้ที่งานศพภายในวัดนะคะแต่ว่าทางรถกระบะเนี่ยยังเข้าไปไม่ถึงนะคะ อยู่ที่ถนนเส้นนี้ค่ะรถกระบะคันที่ โดน ยิงใส่นะคะนั่นคือรถกระบะคันข้างหน้านะคะรถกระบะนี้นะคะก็มาประจันหน้ากับรถของผู้ก่อเหตุพอดีค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะคะก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยลงมาจากรถ ถือปืนลูกซองสไลด์มาแล้วก็ยิงเข้าไปที่รถสามนัดค่ะทำให้ คนที่ขับรถกระบะเนี่ยต้องถอย ถอยรถไปจนเกือบสุดซอยเลยจนไปชนกับศาลพระภูมิของชาวบ้านนะคะทำให้ถอยรถต่อไม่ได้ละก็ต้องลงจากรถค่ะตอนแรกลงจากรถแล้วคิดจะหนีนะคะแต่ว่าหนีไม่ทันก็เลยยืนยกมือไหว้ตามที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดเลยค่ะยืนยกมือไหว้ผู้ก่อเหตุนะคะบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะแต่ว่าผู้ก่อเหตุก็ยังยิงเข้าไปที่รถคันนี้สามนัดค่ะก่อนที่ รถเก๋งคันสีดำนะคะที่มีคนขับอีกคนนึงอยู่บนรถเนี่ยจะรีบมารับตัวคนที่ลงมาก่อเหตุเนี่ยออกไปพร้อมกันค่ะแล้วก็พยานที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบอกกับเราว่า ทั้งสองคนมีปืนนะคะ มีปืนทั้งสองคนค่ะ นี่ค่ะ นี่คือพื้นที่ที่ก่อเหตุนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปภายในวัดหนองใหญ่ค่ะ เหตุเกิดที่วัดหนองใหญ่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งนี้นะคะเป็น ฝั่งกุฏิ ที่ผู้ก่อเหตุ ก่ออ่าผู้ก่อเหตุนะคะเข้ามาทำบุญถวายสังฆทานค่ะ เริ่มแรกเนี่ยมาถวายสังฆทานก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจที่ทำให้อยู่ดีๆก็ ยิงปืนขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม ใช่ค่ะลูกเพจค่ะสรุปตอนนี้นะคะคือคนยิงเนี่ยก่อเหตุยิงที่บริเวณหน้าวัดเนี่ยสามนัดค่ะแล้วก็ขับรถออกไปก่อนหนีออกไปได้นะคะซึ่งเมื่อสักครู่ที่เรา อ่า ได้ข้อมูลจากผู้กำกับสสน.คันนายาวนะคะก็บอกว่ายังไม่มีข้อมูลรายงานนะคะซึ่งเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะรายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นบรรยากาศภายในบริเวณ วัดหนองใหญ่ค่ะเป็นจุดเกิดเหตุจุดแรกนะคะ พยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ มีพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะก็ให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่า ทั้งหมดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าไม่ได้รู้จัก กับผู้ก่อเหตุเป็นการส่วนตัวนะคะคุณผู้ชม ขณะนี้นะคะก็มีผู้สื่อข่าวนะคะก็รอติดตามสถานการณ์กันอยู่ที่บริเวณวัดหนองใหญ่นะคะ ขอยืมโทรศัพท์ได้ไหม อ่ะ ตั้งตั้งกล้องตั้งกล้อง ค่ะเดี๋ยวเราจะ หาภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วกล้องวงจรปิดนี้ เห็นอะไรบ้างนะคะแต่ว่าจากพยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกกับเราว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ย ก่อเหตุไปตั้งแต่ประมาณก่อนบ่ายโมงแล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะลูกเพจ